พอรู้อริยสัจ ทุกข์เหลือน้อยขนาดฝุ่นติดปลายเล็บเทียบกับปฐพี ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ฝุ่นนิดหนึ่ง ที่เราช้อนขึ้นด้วยปลายเล็บนี้ กับมหาปฐพีนี้ ข้างไหนจะมากกว่ากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มหาปฐพีนั่นแหละ เป็นดินที่มากกว่า ฝุ่นนิดหนึ่ง เท่าที่ช้อนขึ้นด้วยปลายพระนขานี้ เป็นของมีประมาณน้อย ฝุ่นนั้น เมื่อนำไปเทียบกับมหาปฐพี ย่อมไม่ถึงซึ่งการคำนวณได้ เปรียบเทียบได้ ไม่เข้าถึงแม้นซึ่งกาลภาค ภิกษุทั้งหลาย อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้น สำหรับอริยสาวกผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ รู้พร้อมเฉพาะแล้ว ความทุกข์ของท่านส่วนนี้สิ้นไปแล้ว หมดไปแล้ว ย่อมมากกว่าความทุกข์ที่เหลืออยู่ มีประมาณน้อย เมื่อนำไปเทียบกับกองทุกข์ ที่สิ้นไปแล้ว หมดไปแล้วในกาลก่อน ย่อมไม่ถึง ซึ่งการคำนวณได้ เปรียบเทียบได้ ไม่เข้าถึงแม้นซึ่งกาลภาค นั่นคือความทุกข์ของโสดาบัน ผู้สัตตคตุปรมะ ผู้เห็นชัดตามเป็นจริงว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นอย่างนี้ ดังนี้